ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง กราบสวัสดีครับมิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับ กลับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าวกับกับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พลเอกเฮรัญจิกจิกจิกมหาแจ่มแหลมจังมาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั่วฟ้าเมืองไทยตาดูหูฟังอ่ะ ก็เป็นเรื่องอืม ในปัจจุบันโลกปัจจุบันบ้างนะครับแล้วก็อาจจะเป็นโลกโบราณบ้างว่ากันไปแต่เรื่องนี้ก็ให้ชื่อเรื่องว่า ไม่แข็ง ไม่พูดพร่ำทำนิทานกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา การละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสักสองสามพันปีเห็นจะได้เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นโลกปัจจุบันว่าอย่างนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งโลกปัจจุบันก็ตอนเช้าก็ออกไปทำงานอ่ะ พอเย็นบ่ายๆสี่ห้าโมงก็ต้องกลับน่าจะบางคนก็รถส่วนตัวบางคนก็รถเมล์อันนี้แต่ว่านี่อันรถเมล์ว่าอย่างนั้น มีสาวสวยวัยเขาเรียกว่าวัยรุ่นใหญ่ว่างั้นเถอะเธอชื่อว่าน้องปุ๊กกี้ น้องปุ๊กกี้อ่ะน้องปุ๊กกี้กำลังเดินทางกลับด้วยรถเมล์ว่างั้นจะไปกลับบ้านทำงานเสร็จแล้ว บังเอิญบังเอิญตอนอยู่บนรถเมล์สายที่เท่าไรไม่รู้จำไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปเจาะรูดูว่าอย่างนั้น <laughs> ได้ยินสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง นั่งข้างหน้า ท่านฟังท่านผู้ชมรถเมล์สมัยก่อนหรือว่าสมัยนี้นะจะมีโต๊ะเป็นขั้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 นนั่งหน้านั่งหลังว่ากันไปฝ่ายภรรยาอืม ที่รักมันพูดจาดีวันนี้อืมจะแข็งไหมคะเอาเข้าแล้วอืม ฝ่ายสามีสามีก็บอกว่าอืมไม่แข็งนะอันไหนอืมจะทำยังไงดีให้มันแข็งเร็วๆอันไหนอืมแต่ว่าเหมือนกับปรึกษาว่าอย่างนั้นแต่แต่เสียงดังเล็ดลอดมาโต๊ะข้างหลังที่นั่งข้างหลังเก้าอี้ข้างหลัง ฉันว่าเราใช้งานมันเยอะเกินไปนะ ใช้ทุกวันแถมทั้งวันอีกอืม แถมทั้งวันอีกต่างหาก มันถึงได้เป็นแบบนี้อ๋อยอคราวนี้ละสิเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาน้องปุ๊กกี้โอ้ยได้ยินดังนั้นนึกอะไรต่อมิอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็อุทานอุ้ยตายแล้วทุกวันทั้งวันโอ้ยแม่เจ้าโอ้ย ฝ่ายสามีก็พูดกับภรรยาต่อว่าอืม ผมก็ว่าอย่างงั้นนะ เราต้องเพลาๆลงบ้างนะที่รักไม่งั้นใช้งานไม่ได้ขึ้นมาเรื่องใหญ่เลยอืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ผัวขาโอ้โหพูดจาดีอืมถ้ามันใช้ไม่ได้อืมฉันก็จะหาใหม่ไม่เห็นจะยาก คราวนี้โอ้โห ปุ๊กกี้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ร่วมเพราะว่าได้ยินผัวเมียคุยกันโอ้โหเธอนั่งฟังแทบจะไม่ไหวแล้วว่าอย่างนั้น ทำท่ากัดฟันกรอดกรอด เอาละเป็นไรเป็นกันน่ะ ปุ๊กกี้ลุกพรวดพราดแล้วก็ด่าผู้เป็นภรรยาไปว่า นี่เธอเป็นภรรยาแบบไหนกันล่ะฮะแค่สามีไม่แข็ง คุณก็จะไปหาสามีใหม่เลยเหรอ ถามจริงคุณมีจิตใจหรือเปล่า คุณแต่งงานกันเพราะอะไรโอ้โหยาวเพราะไอ้นั่นเหรอโอ้โหนึกเห็นภาพ ทำไมไม่ช่วยสามีแก้ปัญหาล่ะอืมหมอมีเยอะแยะอืมหมอตรงหมอตุ๋ยหมอเปื้อนไปหาได้อันไปไม่งั้นก็ไปหาหมอไข่ก็ได้โอ้โหตายเลย อยู่แถวไหนล่ะคะอืมอืม หมอเปื้อนก็อยู่ไร่ในอืมหมอตุ๋ยอยู่หินหลักอันน่ะถ้าหมอไข่อยู่หลังโรงเรียนทุ่งยาวโอ้โหว่าไปถึงนู่นโอ้ย โอ้ยอืมถ้าเป็นอย่างนี้นะคุณจะใช้งานทั้งวันไม่ใช่เหรออือหือ นี่คุณมีสำนึกบ้างนะอืม สงสารสามีคุณบ้างสิโอ้โหปุ๊กกี้เอาแล้วไปยุ่งเรื่องเขาอีกแล้วฝ่ายสามีก็ลุกพรวดพราดมาเช่นกันเออเออคุณผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนั่นเนี่ยที่ผมคุยกับเมียผมเมื่อตะเกียหมายถึงเครื่องทำไอศครีมมันพังอ่ะอืม ไอศครีมที่มันทำเลยไม่แข็งอืมเพราะผมใช้งานไม่เคยหยุดเลยถ้าพังก็หาใหม่ แล้วก็มันต้องใช้สำนึกตรงไหนอ่ะอีกอย่างนี่มันก็เป็นเรื่องของผมสองคนผัวเมียและคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยทีหลังไม่ใช่เรื่องของคุณไม่ต้องมายุ่งเลยนะโอ้โหตายแล้วโดนอีดอกนี่เข้าไป <laughs> ปุกกี้ถึงกับหน้าถอดสีแล้วก็ร้องเฮ้ยตายแล้วขอโทษค่ะลงแล้วค่ะโอ้ยตายแล้วอุ้ยแม่กำลังสนุกอ่ะหมดเวลาเวลาหมดแล้วกับผมสัจจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเสรีแมนแจ่มลา แล้วทุกคนสวัสดี <laughs>